สถานศึกษาร่วมกับภาคเอกชน จัดโครงการพัฒนานักเรียนนักศึกษา และบุคลากรแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เสริมทักษะด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาค่ะ ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชั้น 2 อาคาร 1 วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี ในความร่วมมือของสถานศึกษาและภาคเอกชน ดำเนินการโดยแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี ร่วมกับบริษัท วีเทคคอมพิวเตอร์แอนด์เทคโนโลยีจำกัด โดยมีนายสุคนเทพหัสดิน ณ อยุธยา ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษา ประธานกล่าวเปิดโครงการ พร้อมด้วยนายธีรโชติธรรมกิติ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางนพวรรณพิพิธนาบัน กรรมการผู้จัดการบริษัท วีเทคคอมพิวเตอร์แอนด์เทคโนโลยีจำกัด กล่าวยินดีในความร่วมมือในครั้งนี้นางสาวธนสาสุจิตโต หัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจกล่าวว่า ทางแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ได้จัดทำโครงการพัฒนานักเรียนนักศึกษา และบุคลากรแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้น ด้วยการอบรมทั้งในสถานศึกษา และหน่วยงานภายนอกให้กับคณะครู นักศึกษา แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รวมทั้งกระตุ้นความสนใจของนักศึกษาในวิชาชีพคอมพิวเตอร์ ตลอดจนปลูกจิตสำนึกและมารยาทในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ถูกต้อง โดยมีคณะครูแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจจำนวน 11 คน นักเรียนนักศึกษาแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจจำนวน 30 คนเข้าร่วมโครงการ นายสุคนเทพหัสดิน ณ อยุธยา ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษากล่าวว่า เทคโนโลยีมีความสำคัญอย่างยิ่งในโลกปัจจุบัน เนื่องจากถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในงานด้านต่างๆ อีกทั้งยังมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโลกด้านความเป็นอยู่ เศรษฐกิจ การศึกษา การแพทย์ เกษตรกรรม อุตสาหกรรม การบริหารประเทศ ตลอดจนการวิจัยและการพัฒนาต่างๆ เทคโนโลยีจึงได้รับการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในลักษณะก้าวกระโดดจำเป็นที่จะต้องมีการสนับสนุนและส่งเสริมผู้เรียนโดยการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งจะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนมีทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี มีความคิดสร้างสรรค์ เห็นความสำคัญและเกิดการพัฒนาการเรียนรู้และความสามารถของตนเองมากขึ้น ตลอดจนค้นพบความถนัดของตนเอง อันจะนำไปสู่การเป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะในการทำงาน มีความรู้และทักษะด้านเทคโนโลยี นางนพวรรณ พิพิธนาบัน กรรมการผู้จัดการบริษัท วีเทคคอมพิวเตอร์แอนด์เทคโนโลยีจำกัดกล่าวอีกว่า ในนามภาคเอกชน ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญทางด้านการพัฒนาการศึกษาด้านไอทีจึงได้รับการประสานและทำงานร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง ในโครงการนี้ได้รับวิทยากรให้ความรู้จากบริษัทเดล คอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดซึ่งได้นำความรู้การปฏิบัติการ Windows 10 ซึ่งเป็นระบบเทคโนโลยีล่าสุด ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับความรู้และเทคนิคต่างๆ ในการใช้งาน รวมทั้งได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อเสริมให้นักศึกษานำไปใช้งานระหว่างกำลังศึกษา และสามารถนำไปใช้ในการทำงานในอนาคตได้เป็นอย่างดี จึงเป็นโครงการที่มีประโยชน์เพื่อการศึกษาก้าวไกลทันยุคทันสมัยอีกด้วยค่ะ